ที่นี่เป็นงานหลักการการวิจัยครับก็ งานมา ที่
ดูดิ
ครับ
มา
นี่เป็นระบบ ของกรมอุทยานครับที่ใช้
ทั้งคนสัตว์และพืชครับ
แล้วผลออกมาไงบ้าง
ก็ดีครับทำให้สัตว์ป่าเพิ่มมากขึ้นครับ แล้วก็การบุกรุกก็จะลดลงครับ
นะตอนนี้ฝากดูด้วยเรื่องการเผาป่าเผาอะไรไปด้วยนะตอนนี้เจอได้มากขึ้น
ฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแล้วก็ติดตั้งที่โรงงานเรียบร้อยแล้วครับเป็นดูเรื่องโหลดต่างๆครับที่ใช้งานมาหลายปีแล้วครับ
ก็ขยายคนไปแล้ว
นี่ตัว ไอ้ตัวมันเล็กลงป่ะ
วัดความดันส่งมาได้แล้วก็ตรวจหัวใจส่งมาได้
ครับนี่ตรวจขึ้นหัวใจจับปุ๊บแล้วก็
ครับผม
นี่กำลังขึ้นเครื่องบินลงบินมาเนี่ย ลมดีบ้างลมเสียบ้างขึ้นเท่าไหร่
ครับผมนี่ครับกำลังวัดอยู่ครับท่านครับ ตอนนี้
พยาบาลเลย
ครับตอนนี้ท่านจับอยู่ครับครับมาแล้วครับอาจารย์ ครับ
ตอนนี้สีมองเห็นท่านที่โรงพยาบาลแล้วก็
จะจับเบา
เบา
ครับกดสัก10 วินาทีครับ
จะเดินมาเหนื่อยอยู่ไหมคะท่านนายก
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่มั้ง แต่กระช้าแล้ว นะแล้วเมื่อกี้เดินรีบลงมาไงกลัวรอช้ายินดีด้วยนะจ้าหมอนะ คุณเคยอยู่แล้วทำเพื่อประชาชนเถอะนะทำไปแล้วก็ไม่ลดการเขาเรียกอะไรต้องหาวิธีการลดคนที่มาโรงพยาบาลให้ได้มากที่สุดนะ ต้องใช้ทางนี้ช่วยใช่ไหมจ๊ะ
เดี๋ยวเราจะนำออกไปใช้ที่ชุมชนค่ะตอนแรกจะไปเริ่มใช้ที่ชุมชนแถวจุฬาก่อน
จ้ะอ้าวมันต้องไปตั้งหุ่นตรงนี้ไว้ข้างนอกใช่ไหม
ใช่ค่ะเอาไปตั้งไว้ที่บ้านคนไข้หรือว่าที่
นี่หมายความว่าไป take care คนไข้ที่บ้านก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วทุกคนก็
เราก็กะว่าจะไปตั้งที่บ้านด้วยค่ะ
นะแพงไหม เครื่องหนึ่งแพงไหมระบบเนี่ย
นี่มีหลายโมเดลครับท่านครับถ้าเกิดว่ามี rehab ด้วยมี
ที่ทำยาง
มีของสงขลานครินทร์ด้วยครับตรงนี้นี่ทำกับกรมทางหลวงแล้วก็กรมทางหลวงชนบท
แล้วอันไหนมันใช้ได้ดีอ่ะ
ตัวนี้ก็จะดีกว่าตัวที่แบบของที่
แล้วมันแพงกว่าไหม
ครับก็พอๆกันครับแต่ว่าอายุการใช้งานยาวนานกว่า
ก็ต้องลงไปดู
ครับ
ก่อนที่ท่านนายกให้ไปทดสอบประสิทธิภาพประเมินประสิทธิภาพนี่ก็ทางวทกหทำ
แล้วไปยิง
ทดสอบที่ต่างประเทศครับ
ไปต่างประเทศนะ
ครับผมแล้วก็มาทดสอบในประเทศแล้วก็ทดสอบต่อหน้าตาผู้ใช้ด้วยครับ
การทดสอบมันต้องไปทดสอบในที่ต่างประเทศเขายอมรับกับไอ้ของอะไร NJ ใช่ไหม
ของครับ
NJ ไปทดสอบ AJ มาป่ะเนี่ย
ครับเป็น HPY ครับ
แล้วเขายอมรับใช่ไหม
ครับผม
โอเค มันจะได้ผลิตได้แล้วราคาต้นทุนมันถูกลงไหม เยอะไหมล่ะ
ประมาณ ประมาณ19,000ถึง20,000
ราคาเหรอ
ครับครับ
ราคาทั้งตัวเนี่ยเหรอ
ครับ
เหลือประมาณ19,000ไม่เกิน20,000ประมาณนั้นใช่ไหม
อันนี้นี่จะสามารถทน
กษัตริย์อะ
น้ำหนัก5 กิโลครับ
ไม่ใช่มันใกล้เคียงกับของที่เมืองนอกหรือเปล่า
ใช่ครับ
เบากว่าไหม
ครับประมาณเดียวกันครับ
ประมาณน้ำหนักพอกันเพราะมันใช้ส่วนผสมคล้ายๆกันใช่ไหม
ครับ
อันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเวลายิงตรงนี้มันไม่ค่อยเป็นไรหรอกมันเป็นสองอย่างคือหนึ่ง ricochet มันออกมา
ครับ
นั้นต้องทดสอบแล้วใช่ไหมว่า ricochet มันไม่กระดอนมาเข้าตัวทางนี้
ครับ
อันที่สองไอ้พวกนี้มันชอบเข้าตรงชายโครงเนี่ยซี่โครงเนี่ยมันไม่มีเกราะใช่ไหมเราเคยให้เขาเติมเกราะให้ปรากฏว่ามันก็หนัก เดินก็ไม่ไหวอีกเพราะมันหนัก
ครับผม
ที่เราเป่าก็เลยลอง
เจ้าของไก่
ใช่ค่ะก็เลยลองให้ไก่ ลองประมาณช่วง 3-4 เดือนที่ผ่านมาแต่ว่าชนชนะก็เลยทำตลาดเลยค่ะมูลค่าประมาณ 3,000 ล้านบาทค่ะเขาประเมินตลาดมีการสัญญากับชาวบ้านให้
มูลค่าเดิมพันเท่าไหร่เลย เดิมพัน 3,000
ล่าสุดเมื่อวานนี้ส่งมาว่า15 ล้านค่ะ
ทำต่อเองไปเจอว่าอบแห้งแล้วก็ทำได้แค่เวลาไม่เกิน3 วันแล้วก็ทำได้ตลอดปี
ทำได้ง่ายขึ้น โอเคดีมากลูกดีมากดีมาก วันหลังครม.กินด้วยนะ
ครับนี่เป็นกลุ่มเครื่องสำอางครับท่านครับมาจากมหาดครับนี่ของกรมวิชาการ
ต้นมหาดแล้วมันยังมีไหมต้นมหาดอ่ะ
มีครับมีเยอะมากครับแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้ทำอะไรอย่างท่านมองก็เป็นเขียงไม้ใช่ไหมครับแต่ผมมองว่ามันประกอบด้วยสารเคมีซึ่งสามารถเพิ่มมูลค่าได้ จากไม้ต้นหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดเราใช้แบบโบราณเนี่ยอาจจะมีแค่มูลค่าแค่50,000 บาทแต่ถ้าเราเป็นสารสกัดเนี่ยหนึ่งต้นเนี่ยจะมีมูลค่าประมาณ8 ล้าน 8 ล้าน 6แต่ถ้าเกิดจะเป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยมันจะสามารถหนึ่งต้นผลิตภัณฑ์พวกนี้ได้ประมาณ500,000 ชิ้น มีมูลค่ามากกว่า100 ล้านที่เราได้ถ่ายทอดให้กับบริสษัทเอกชนเนี่ยเขาไปทำการตลาดแล้ว
คือนี่นะถ้าเรามองตรงนี้ว่าโอเคหนึ่งต้นในวันนี้16 กิโลกรัมเป็นสารนี่นี้แต่ถ้าคน ไอ้คนผลิตจะไม่ทัน ถูกไหมล่ะ เหมือนกับอะไรที่เขา
ก็เหมือนเพราะว่าไอ้สิ่งนี้เราก็มองว่าอยากเริ่มต้นใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองช้าๆเนี่ยการพัฒนาก็ช้าแต่ว่าตอนนั้นเราได้งบกลางของท่านมา ขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมา
ทำ
เร็วหน่อยก็ทำให้เพราะว่ามันก็มีผลการวิจัยผลทางการทดลองศึกษาวิทยาศาสตร์ยืนยันประสิทธิภาพว่าครับว่ามันดีขึ้นลด
ริ้วรอยหางตาเหรอ
ริ้วรอยหางตา
เดี๋ยวน่าไปใช้สักอัน
มี
จากต่างประเทศและเรากำลังจะส่งออกที่ต่างประเทศด้วยค่ะเป็นอนุภาคทองคำค่ะเป็นนวัตกรรมที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง
จากทองคำเหรอ
ค่ะขออนุญาตขอลายเซ็นท่านได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
แต่ก่อน
ตอนนี้เรา2 เดือนผลิตแค่สัปดาห์แรกสินค้าเราก็หมดทันทีเลยค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ดีใจ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านจากมหาวิทยาลัยบูรพาคณะอัญมณีค่ะเป็นอุตสาหกรรม SME Jewelry ค่ะ เราใช้ทดแทน พวกที่การทำขึ้นรูปเครื่องประดับขนาดใหญ่ที่ต้องใช้เงินทุนเป็นล้านนะคะคราวนี้สิ่งที่ทำก็คือเราจะไปทำให้เม็ดเงินโลหะมีขนาดเล็กลงปั้นได้อันนี้คือผงโลหะเงินค่ะแล้วเอาไปปั้นเหมือนดินเหนียวอะค่ะเสร็จแล้วพอเผาด้วยแก๊สกระป๋องอะค่ะที่ใช้พ่นเป่าสเต็กอะค่ะ
เล็กเหรอ
ใช่ค่ะก็จะได้เป็นเครื่องประดับเงินแบบนี้เลยค่ะ
เอาไอ้ผงนี่เหรอมาเป่าเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ
ความร้อน เฮ้ย ไป